กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลนะครับ เมื่อมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์แชร์ทริคที่ทำให้กินข้าวฟรีผ่านแอปพลิเคชันสั่งอาหาร แถมได้เงินคืน เขียนข้อความระบุว่า วิธีกินข้าวฟรี ผ่านแอป Delivery 1. สั่งรายการอาหารตามปกติ ให้สั่งใส่ไข่ดาวด้วย 2. เมื่อไรเดอร์มาส่ง อย่าลืมถ่ายรูปรับอาหารจากมือไรเดอร์ 3. เปิดกล่องข้าว แล้วให้เอาไข่ดาวออก แล้วถ่ายรูป 4. ส่งรูปร้องเรียนไปที่แอปพลิเคชันนั้นๆ 5. รอผลพิจารณา 6. ได้เงินคืน วิธีนี้ win rate 100%กินฟรีตลอดกาล ประหยัดทุกมื้อ พร้อมแนบหลักฐานที่ทางแอป ได้ทำการดำเนินการคืนเงินให้อีกด้วย อย่างไรก็ตามภายหลังจากโพสต์ดังกล่าวนะครับ ได้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ต เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม พร้อมวอนขอให้ทางแอปตรวจสอบข้อเท็จจริง เกรงว่านี่อาจจะเป็นภัยสังคม